วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรบ้านเกาะคา ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ดำเนินงานกิจการผลิตภัณฑ์บ้านสุขภาพในสวนฟาร์มสเตย์ เป็นการประกอบธุรกิจที่นำสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวน นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์แก้อาการปวดเมื่อย โดยใช้สมุนไพรต่างๆ ตามแพทย์แผนไทย ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ บลูคาวไซเดอร์ ตราบ้านสุขภาพในสวน จากการวิเคราะห์มีจุดแข็งคือใช้สมุนไพรในท้องถิ่นที่ไม่ใช้สารเคมีในการดูแล จุดที่ควรพัฒนาได้แก่ สถานที่ผลิตยังไม่ได้รับมาตรฐาน กระบวนการผลิตมีของเสียมาก และช่องทางการรับรู้ไม่มาก แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย ให้ข้อมูลเตรียมความพร้อมการปรับสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งยื่นขอมาตรฐานสถานที่ผลิตอาหาร แนวทางการกำจัดของเสียให้เหลือน้อยที่สุด เก็บข้อมูลความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ โดยลดต้นทุนจากการซื้อน้ำหมักจากบุคคลภายนอก และสร้างการรับรู้ตราสินค้า ห้างหุ้นส่วนจำกัดศุภลักษณ์ฟู้ด ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบ้านต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เป็นกิจการที่ผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป ประเภทอาหารพื้นเมืองภาคเหนือ และมีการจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือน้ำพริกหนุ่มตราศุภลักษณ์ฟู้ด จากการวิเคราะห์มีจุดแข็งคือ ภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เกี่ยวกับการแปรรูปเนื้อสัตว์ และการถนอมอาหารของชาวล้านนาในอดีตมาผลิตเป็นอาหาร จุดที่ควรพัฒนาได้แก่ ต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากบรรจุภัณฑ์มีราคาสูง และการใช้พลังงานไฟฟ้ามาก แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย พัฒนากระบวนการผลิต โดยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ คือน้ำพริกหนุ่มแบบซอง ซึ่งสามารถลดต้นทุนการผลิต และต้นทุนค่าขนส่งได้ รวมถึงการเก็บข้อมูลความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชน วี วัน คอฟฟี่ มีโรงคั่วกาแฟ วี วัน ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งฮี ตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง กาแฟ วี วัน สนับสนุนเกษตรกรไทย และช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมกาแฟในท้องถิ่น ได้รับการคัดสรรอย่างพิถีพิถันจากวัตถุดิบเกรดพิเศษ ซึ่งทำให้ได้เมล็ดกาแฟเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพสูง พร้อมกับการคั่วที่สดใหม่ทุกวัน โดยคั่วตามออเดอร์ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนา คือเมล็ดกาแฟคั่วตราวีวันคอฟฟี่ จากการวิเคราะห์มีจุดแข็งคือ เมล็ดกาแฟจากสมาชิกในชุมชน แต่ยังพบจุดที่ควรพัฒนาได้แก่ สถานที่ผลิตยังไม่ได้การรับรองมาตรฐาน ต้นทุนวัตถุดิบสูง และช่องทางการรับรู้ไม่มาก แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย ปรับสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งยื่นขอมาตรฐานสถานที่ผลิตอาหาร การสร้างการรับรู้ตราสินค้า และการบริหารจัดการวัตถุดิบเพื่อลดต้นทุนวัตถุดิบ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโรงเรียนบ้านสามขา ตั้งอยู่ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรของคนในชุมชน ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนา คือผลิตภัณฑ์กล้วยอบแห้งแบบธรรมดาและกล้วยอบแห้งแบบธัญพืช จากการวิเคราะห์มีจุดแข็งคือใช้วัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นในการแปรรูป แต่ทั้งนี้ยังพบจุดที่ควรพัฒนาคือ กระบวนการผลิตใช้เวลานาน และต้นทุนการผลิตสูง แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย พัฒนากระบวนการผลิต โดยใช้โดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แทน รวมถึงการเก็บข้อมูลความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีความสามารถในการเพิ่มรายได้ และมีต้นทุนการผลิตที่ลดลง วิสาหกิจชุมชนแจ้ซ้อนมีการสายธารน้ำแร่ เกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้าน ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ซึ่งผลิตภัณฑ์ได้มาจากสมุนไพรหลาย ๆ อย่าง จากภูมิปัญญาชาวบ้าน มาสกัด และยังใช้น้ำแร่ธรรมชาติจากบ่อน้ำแร่แจ้ซ้อนมาใช้ในการผลิต ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ ผงกล้วยน้ำว้าดิบ ตราแจ้ซ้อนเฮิร์บ จากการวิเคราะห์ จุดแข็งคือ ใช้สมุนไพรในท้องถิ่นที่ไม่ใช้สารเคมีในการดูแล จุดที่ควรพัฒนาคือ กระบวนการตากวัตถุดิบกล้วยน้ำว้าดิบ ต้องมีคนเฝ้าและดูแลตลอดเวลา เนื่องจากฝนตก วัตถุดิบจะเกิดการเสียหายได้ และตู้อบกันฝนหรือฝุ่นไม่ได้ แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย การพัฒนากระบวนการผลิต และเก็บข้อมูลความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ ก้งเซ้งหลีกาแฟสด ตั้งอยู่บนพื้นที่ดอยแม่แจ่ม ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เป็นการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ร่วมกับป่าต้นไม้ใหญ่ที่ปราศจากการใช้สารเคมี โดยคัดสรรจากเมล็ดที่สุกเป็นสีแดงเต็มที่ และแปรรูป มีทั้งแบบเมล็ดและแบบบด ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือเมล็ดกาแฟตราโก้งเส้งหลี่ จากการวิเคราะห์มีจุดแข็งคือใช้เมล็ดกาแฟปลูกเองที่ไม่ใช้สารเคมีในการดูแล จุดที่ควรพัฒนาได้แก่ สถานที่ผลิตยังไม่ได้มาตรฐาน กระบวนการล้างเมือกใช้แรงงานมากและใช้เวลานาน และไม่ทราบต้นทุนการผลิตที่แท้จริง แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย การพัฒนากระบวนการผลิต โดยการพัฒนาเครื่องล้างเมือกกาแฟ เพื่อช่วยลดเวลาในการล้างเมือก และลดต้นทุนค่าแรงงาน รวมถึงการคำนวณต้นทุนการผลิตที่แท้จริง เพื่อเพิ่มความสามารถในการเพิ่มรายได้และลดต้นทุน วิสาหกิจชุมชนน้ำพริกค้องคำ เป็นการรวมกลุ่มการของคนในชุมชนบ้านแม่วังค้อง ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ดำเนินกิจกรรมผลิตน้ำพริกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สะอาด รสชาติอร่อย ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาคือ น้ำพริกตาแดงตราค้องคำ จากการวิเคราะห์ จุดแข็งคือ สมาชิกในกลุ่มมีองค์ความรู้และทักษะในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร จุดที่ควรพัฒนาได้แก่ น้ำพริกเนื้อไม่ละเอียด และช่องทางการรับรู้ไม่มาก แนวทางการพัฒนาประกอบด้วย พัฒนาคุณภาพการผลิต สร้างการรับรู้ตราสินค้า และเก็บข้อมูลความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีความสามารถในการเพิ่มรายได้ และสามารถลดต้นทุน